ส่งข้อความมาให้แตงโมช่วยแก้ผ้าแล้วถ่ายรูปแก้ผ้ามาให้ดูหน่อย โทรมาข่มขู่ แบล็กเมล์แต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและโหดร้ายมาก ตอนนี้ไอ้คนบนเรือกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อีกทีนึงนะอีกทีนึงนะ คุณสนธิอีกแล้ว
นักการเมืองบางคนที่ชอบอ้างว่ามึงรู้หรือเปล่าพ่อกูคือใครส่งข้อความมาให้แตงโมช่วยแก้ผ้าแล้วถ่ายรูปแก้ผ้ามาให้ดูหน่อย โทรมาข่มขู่ แบล็กเมล์แต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและโหดร้ายมาก ตอนนี้ไอ้คนบนเรือกินไม่
อ้าวโอเคนะครับเอานะครับฟังตรงนี้ก่อนนะครับ
นอนไม่หลับ
แล้วกลับมานะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณสนแต่ก่อนผมเรียกลุงนะ แต่หลังนี้ต่อไปผมขออนุญาตเรียกคุณสนธิ นะครับถือว่าให้เกียรติแล้ว ผมไม่รู้หรอกผมฟังอ่ะ ผมไม่คิดหรอกว่าคุณสนธิจะหมายถึงผม แต่พี่น้องครับไอ้คำว่าพ่อกูเป็นใครมึงรู้ไหมกูรู้ใคร อันนี้ก็ต้องพูดกันตามความจริงครับผมก็ต้องยอมรับความจริง พี่น้องประชาชนที่อายุสามสิบปลายๆขึ้นไปเนี่ย จะได้ยินประโยควลีนี้มาโดยตลอด เอาผมพูดตรงๆนะครับด้วยจิตคารวะนะครับ บ้านใหญ่ปากน้ำ บ้านลุงวัฒนาอัศวเหมท่านก็มีลูกสามคน คือพี่เจ้านะครับพี่ออยพูนผลอัศวเหมท่านก็มาเป็นสสด้วย พี่เอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหม ท่านก็เป็นนักการเมืองด้วยนะครับ คุณพ่อผมเฉลิมคุณพ่อเฉลิมกับสนิทกับลุงวัฒนาอยู่แล้วผมก็สนิทกับพี่ออยกับพี่เอ๋แต่พี่ออยพี่เอ๋ล่วงลับไปแล้วด้วยจิตคารวะนะครับ เอากันตรงๆเลยยี่สิบกว่าปีก่อนน่ะถ้าเอ่ยชื่อลูกนักการเมือง ที่เป็นตัวตึงนะ ก็มีอยู่ไม่กี่บ้านหรอกครับ ผมก็ถูกเหมารวมอยู่หนึ่งในนั้น บ้านปากน้ำก็ใช่ ไอ้ส่วนที่ใครบอกว่ามึงรู้ไหมกูลูกใครพ่อกูเป็นใครเนี่ย บางคนก็บอกว่า บ้านปากน้ำเป็นคนพูด หลายคนก็บอกว่าบ้านอยู่บำรุงเป็นคนพูดผมไม่รู้ว่าบ้านปากน้ำเขาพูดหรือเปล่าเขาเคยพูดหรือเปล่าผมก็ไม่เคยได้ยินนะ แต่บ้านอยู่บำรุงนะบ้านผมไม่เคยพูด พี่โต้งอาจหาอยู่บำรุงไม่เคยพูด น้องชายผมพันตำรวจโทดวงอยู่บำรุงก็ไม่เคยพูดมึงรู้ไหมกูลูกใคร มึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครถ้าใครเคยมีคลิปที่ผมพูดหรือพี่น้องผมคนไหนพูดเอามาเปิดเผยเลยครับ ไอ้สื่อมวลชน อัปรีจันไรชั่วๆในอดีตบางคนบางสำนัก มันพยายามยัดเยียดวลีนี้ประโยคนี้ให้กับบ้านอยู่บำรุง โดยเพ่งเล็งมาที่ผมเป็นหลัก ทั้งนั้นที่ผมไม่เคยพูดผมความจำดีครับ ผมเรียนจบอสสัมทนนะผมเรียนอสสัมทนนะครับโรงเรียนสูงกุหลาบวิทยาลัยจบปริญญาตรีนิติศาสตร์รามคำแหงจบปริญญาโท รัฐศาสตร์นะครับรามคำแหงผมมีความรู้มีความจำครับผมจำได้พ่อแม่ผมเป็นใครผมไม่เคยพูด แต่ว่า ผมก็ต้องยอมรับความจริงว่าผมถูกตราหน้าว่าข้อความเนี้ย ผมเป็นคนพูดมาเป็นสิบสิบปี ยี่สิบกว่าปีพี่น้องจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ก็ถ้าเอ่ยคำว่ามึงรู้ไหมกูลูกใคร ทำให้คนเข้าใจว่าต้องเป็นผมละ เข้าใจว่าต้องเป็นผม คุณสันติพูดเมื่อกี้ว่ามีนักการเมืองที่ชอบพูดว่ามึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครมึงรู้ไหมกูลูกใคร ส่งไลน์ข้อความไลน์ไปหาน้องแตงโมขอภาพโป๊เปลือย ทีแรกผมก็ไม่คิดหรอกว่าลุงทิคุณสนธิจะหมายถึงผม แต่พี่น้องดูอันนี้อีกอันหนึ่ง เพจหรือ ไอ จี ของของเมเนจเอ่อ manager นะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อน มึงรู้หรือเปล่าพ่อกูคือใคร นะครับ เมเนเจอร์ออนไลน์วันนี้สิบกุมภาพันธ์นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการ ได้มีการจัดรายการสนธิเล่าเรื่อง รู้ตัวแล้วใครเข้ามาลบมือถือแตงโม โดยส่วนหนึ่งของรายการเจ้าตัวระบุว่าในมือถือของนักแสดงหญิงแตงโมนิดา ที่บางแจ็คส่งให้กับหมอธวัชชัยและตอนนี้อยู่กับทีม ดี เอส ไอ แล้ว นั้นมีข้อมูลระบุว่ามีนักการเมืองคนหนึ่งเจ้าของประโยคมึงรู้ไหมกูลูกใคร ส่งข้อความไปหานักแสดงหญิงเพื่อขออีกฝ่ายส่งภาพเปลือยมาให้ดู พี่น้อง หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิก อันนี้ พี่น้องดูเงาดิ พี่น้องเห็นโปรไฟล์รูปใน เฟซบุ๊ก ผมไหม เป็นรูปผมใส่เสื้อสวนกุหลาบแล้วชี้นิ้วอ่ะอันนี้มันคือเงารูปผม มันคือเงารูปผม มันคือเงารูปผม ถ้าอย่างนั้นที่มีคนบอกว่า เอ๊ะคุณวัน คุณสนธิลิ้มทองกุลเขายังไม่บอกเอ่ยชื่อเลยว่าคือใคร คุณวันร้อนตัวเหรอกินปูร้อนท้องเหรอคนที่จะกินปูร้อนท้องหรือร้อนตัวนั่นคือคนที่ถูกพาดพิงและคนนั้นกระทำความผิด ผมไม่ได้ร้อนตัวผมไม่ได้ร้อนท้องแต่ผมต้องชี้แจง คุณสนธิจั่วหัวไว้ว่าลูกนักการเมืองหรือนักการเมืองอะไรนักการเมืองที่มึงรู้ไหมกูลูกใครแต่มาเพจ Manager ไอ จี Manager มีรูปเงาผมอ่ะ ใครก็ตามที่ติดตามผมเห็นเงายังรู้ว่าเป็นผมอย่างเงี้ยถึงไม่เอ่ยชื่อ แต่ทำให้คนในสังคมส่วนใหญ่ส่วนมากเข้าใจว่าเป็นผมในวันอยู่บำรุงเนี่ย ส่งข้อความ ไปหา คุณแตงโมนิดา ผู้ล่วงลับไปขอภาพโป๊เปลือยกับน้องเขา ผมมีแชทที่ผมพูดเรื่องนี้นะผมจะบอกให้ เสียชื่อคุณสนธิหมดเลย โอ้โหเสียชื่อกูรูศาสดาแห่งประเทศไทยคนเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นเก่งที่สุดอยู่คนเดียว ไปหลงเชื่อไอ้บางแจ๊กบางอุปโลก ตอนมีคดีน้องแตงโมใหม่ๆเนี่ยไอ้บางแจ๊กมาไลน์มาหาผมมันมาขู่ผมบอลบอกว่ามีข้อมูลที่ผมแชทกับน้องแตงโม ผมบอกมึงเอามาเปิดเผยเลยข้อมูลอะไรมึงเปิดเผยเลยมันบอกถ้าเปิดเผยผมจะไม่มีที่ยืนในสังคม เรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยก็เคยพูด เอาผมท้าเลยนะท้าคุณสนธิลิ้มทองกุลเลยนะ ไปออกรายการโหนกระแสกับผมก็ได้ แต่ต้องคุยเฉพาะเรื่องแชทนี่นะแชทที่ผมคุยกับน้องแตงโมเนี่ยนะที่คุณกล่าวหาแต่คุณไม่เอ่ยชื่อแต่คนเข้าใจว่าเป็นผมอ่ะ ใน ติ๊กต็อก นี่ด่าผมในระนาดผมกำลังให้ฝ่ายกฎหมายผมดูอยู่นะครับผมไม่รับคำขอโทษ เป็นพวกไหว้สวยรวยกระเช้านะจะรับคำขอโทษเป็นเงินสดนะ ได้มาเนี่ยผมจะ นำไปช่วยเหลือชาวบ้านผู้ยากไร้และน้องหมาน้องแมวจรนะครับ พี่น้องครับ ไม่รู้ว่า จริงอยู่คุณสนธิไม่เอ่ยชื่อ manager ไม่เอ่ยชื่อ แต่เงาในเพจ manager มันเงาผม อ่ะพี่น้องเห็นบ้างมันเงาผมหรือเปล่า ตระกูลอยู่บำรุงเนี่ยพูดตรงๆนะครับเอาเอาความจริงมาพูดกันนะครับ คุณพ่อผมเล่นการเมืองมาสี่สิบกว่าปีคุณอาผมก็เล่นการเมืองสกนวรัตน์อยู่บำรุงสก หนองแขมเจ็ดสมัยผมเป็นสสมาหนึ่งสมัยมีตำแหน่งทางการเมืองมามากมายหลายครั้งหลายหนนะครับ เราก็ทำงานการเมืองนะครับ ครอบครัวผมเนี่ยอาจจะมีตำหนิ ตรงที่ สมัยวัยรุ่นน่ะผมเคยมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาท เท่านั้นเอง แต่ตระกูลอยู่บำรุงไม่เคยทุจริตคอร์รัปชันคดโกงชาติคดโกงแผ่นดิน ที่สำคัญตระกูลอยู่บำรุงไม่มีข่าวข่าวเรื่องบ้ากาม ไม่มี มีตำหนิตรงนี้เคยมีเรื่องมีราวเนี่ยแต่คดีทุกอย่างก็ผ่านพ้นจบไปแล้ว แล้วคดีมีเรื่องมีราวมันก็เป็นคดีต่อบุคคลต่อบุคคล มันไม่ได้ทำให้ ชาวบ้านส่วนรวมเดือดร้อน ผมผิดผมก็รับโทษไปแล้วมีความผิดโดนนู่นโดนนี้โดนนั่นไปแล้วมันผ่านไปแล้ว จากกรณีที่คุณสนธิมาพูดจั่วหัว ว่านักการเมืองมึงรู้ไหมกูลูกใคร ประกอบกับ ไอ จี หรือเพจอะไรของ manager เนี่ยเอารูปเงาผมมาลง ว่าส่งไลน์ ไปขอภาพโป๊เปลือยจากน้องแตงโม ผมถามว่าผมจะเอามาทำเพื่ออะไร เอามาทำอะไร และไอ้เรื่องเนี้ย ตอนน้องแตงโมเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ย ไอ้บางแจ็คเคยมาขู่ผมผมบอกอยากเปิดเปิดไปเลยพี่หนุ่มกรรชัยก็ทราบเรื่องนี้ ไปออกโหนกระแสกับผมนะครับคุณสนธิเอาเรื่องนี้มาคุยกันถ้ามีเปิดมาเลย โทรศัพท์ผมนี่นะรหัสผมเนี่ยคุณนานารู้ ข้อความที่ผมคุยน้องแตงโมยังอยู่เดี๋ยวผมไม่ดู แต่รูปภาพที่ส่งกันไปส่งกันมาเนี่ย มันหมดอายุไปแล้ว ผมต้องขออนุญาตนะ ขออนุญาตไม่ต้องจุดธูปแล้วไม่ต้องนะ ผมเตรียมธูปมาจุดนี่เลยนะจะบอกให้ จะขออนุญาต ขออนุญาตดวงวิญญาณของน้องแตงโมนะครับว่า พี่หนุ่มวันอยู่บำรุงเนี่ยต้อง นำเรื่องบางเรื่องมามาเล่าให้สังคมฟังเพราะไม่เช่นนั้นพี่หนุ่มก็จะถูก สังคมเข้าใจผิดเพราะคนปากพล่อยปากบอนนะครับขออนุญาตครอบครัวน้องแตงโมด้วยผมพยายามจะพูดให้มันกระชับที่สุดไม่ให้น้องเสียหายนะครับ ผมกับแตงโมรู้จักกัน วัยอย่างผมเนี่ยรู้จักทุกวงการวงการดาราก็รู้จัก น้องแตงโมเวลาไปเจอผมตามสถานบันเทิงหรือเจอที่ไหนก็เคารพผม ให้ความรักความเคารพผมผมก็รักและเมตตาดูน้อง ก็ยังเสียใจที่กับการจากไปของน้องนะครับทางคดีจะเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบได้เพราะผมไม่ได้อยู่บนเรือ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่มีคนจะลื้อว่าถ้าแตงโมไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยมาช่วยกันลื้อเนี่ยก็ดีแต่ผมเกรงว่ามันเนี่ยเหตุเกิดที่เจ้าพระยานี่มันจะล่องลอยออกทะเลไปมหาสมุทรอินเดียหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ อย่าเอาผมมาโยงเลย เอาผมมาโยงเรื่องนี้เพื่ออะไรเนี่ยพวกคุณลื้อคดีแตงโมกันอยู่อ่ะแต่คุณมาบอกว่ามีผมเนี่ยไปส่งไลน์อ่ะเดี๋ยวผมไม่ดูไลน์น้องแตงโมส่งข้อความหาผม เมื่อวันที่ เดือนพฤษภาวันที่ห้าพฤษภาปีสองพันยี่สิบเอ็ดมั้ง สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง แต่คุณก็รู้ไลน์ในรูปมันหมดอายุไปเชื่อไอ้บางแจ็คคุณสนธิเป็นลูกกระจอกไอ้บางแจ็คว้ายตายแล้ว ตาย ตาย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 เสียเหลี่ยมโอ้โห มีคนเขาลือกันด้วยนะว่าคุณสนธิอ่ะผมไม่เชื่อหรอกนะเขาบอกคุณสนธิเที่ยวไปบอกกับคนในในใกล้ชิดเขาอะว่าเป็นจักรพรรดิฮ่องเต้ราชวงศ์ไหนกับชาติมาเกิดไม่รู้เขาลือกันบอกว่าต้องเสพกามเพื่อเป็นยาวุยุวัฒนะเขาลือกันผมยังไม่เชื่อเลยว่าลุงทีเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมยังไม่เชื่อเลย ลุงทีนี่ผมรักเคารพมากนะแต่ก่อนเป็นเพื่อนสนิทคุณพ่อผม พอหลังๆมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เลิกกินฉี่หรือยัง คุณสนธิ ยังกินฉี่อยู่หรือเปล่าครับ เลิกเถอะเพอเจอ ถ้าคุณบอกว่าไม่ได้หมายถึงผมคุณบอกเลยคุณหมายถึงใคร ไหนว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลใจถึงไงฮะ อย่าทำตัวเป็นใจอวัยวะเพศมดตัวเมีย คุณเปิดชื่อมาเลย หรือคุณจะแก้เขิน มาแขวะผมมาพาดพิงผมนะเพราะคุณพ่อเฉลิมอยู่บำรุงผมนะ่ะแจ้งจับคุณข้อหาหมิ่นประมาทที่สน.แสมดำ คุณต้องมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วพิมพ์นิ้วมือพิมพ์ลายนิ้วมือประกันตัวออกไปเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะ เสียแรงรักเคารพลุงที่อายุจะแปดสิบแล้วอยู่ให้ลูกหลานเคารพดีกว่า ขอแชทครับ ใครเชื่อบางแจ็คที่เชื่อบางแจ็คมันบางอุปโลกมันหนีคดีไปอยู่เมืองนอก
ส่งมาให้ส่งส่งมาให้พี่ก่อนส่งมาให้พี่ก่อน
อาจารย์ปานเทพท่านก็ฟอร์มดีตลอดเดี๋ยวดูดิมาต้องมาทำเรื่องพวกนี้ที่กูส่งไลน์ให้คุณไง
ส่งไลน์ส่งมาในไลน์กลุ่ม
ไลน์คุณส่วนตัว ไลน์เออ
ไม่มี เหมือนกันพี่หนุ่มแคปมาไม่หมด อันแรกเลยอะที่แตงโมทักมาที่มีเรื่องด่วน
โอ้มันอยู่ในเนี้ยทำไงอ่ะ ไม่ได้ละ อ่าเดี๋ยวผมบอกให้ ผมส่งขาดไปอันหนึ่งไม่เป็นไรประมาณนี้ฮะ เออ
ส่งของหนูนี่สะอาดกว่า
มาน้องแตงโมเนี่ยวันที่ห้าพฤษภามั้งวันที่ห้าพฤษภาน้องแตงโมส่งข้อความหาผมบอกว่ามีเรื่องปรึกษานู่นนี่นั่น แล้วก็อันนั้นผมผมไม่ได้แคปมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งลงให้ดูในในใน เฟซบุ๊ก ก็ได้
เดี๋ยวส่ง
เออแล้วก็ผ่านมาวันที่เก้ามั้งพฤษภานะปีสองพันยี่สิบเอ็ดน่ะ เดี๋ยวหนูโทรหานะคะเวลาสักตีหนึ่งนะพี่เสร็จงานพี่นอนยังแล้วผมก็คุยอะไรกับน้องผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็น้องแตงโมบอกเดี๋ยวเล่าให้ฟังพี่มันเหี้ยมากอย่าเพิ่งนอนนะพี่นู่นนี่นั่นนู่นนู่นก็โทรคุยกันนะครับผมบอกโอเคนี่นี่ นะครับ แล้วก็มีคุยกันเนี่ยผมยังเนี่ยน้องแตงโมจะปรึกษาเรื่องคดี เนี่ยผมยังส่งไลน์ทนายแมนให้เลยเดี๋ยวเรื่องนี้มันพูดได้เพราะมันเป็นคดีทนายแมนทำคดีน้องแตงโมด้วยนะครับเรื่องนี้คนเดียวกันแต่พอในไอจีชื่อนายปริญญาปริญญาไหนผมไม่รู้เอารูปดารา เก่ามาอ้าง
เราก็ส่งรูป
แล้วก็ตอนนี้ไปโยงเกี่ยวอะไรคุณไดด้วยไม่รู้ผมขออนุญาตอ่านตามนี้นะฮะไม่ได้พาดพิงอะไรนะครับ นี่ให้เบอร์น้องมาด้วยยังไม่มีข้อความไหนที่ผมแล้วก็เขายังมีส่งว่าเขาจะรับปริญญาโทด้วยยังมาชวนผมอยู่เลยนี่แหละครับคือรูปมันกันมันเก่าแล้วครับมันไม่มีรูปอะไรหรอกครับ มันไม่มีไม่มีรูปภาพโป๊เปลือยผมจะพูดให้ฟัง ขออนุญาตนะครับ น้องแตงโมอ่ะเขาถูกคนโรคจิต ติดต่อเขา ขออนุญาตนะครับขออนุญาตผมจะพูดกระชับที่สุดแต่มันต้องพูดไม่พูดไม่ได้ ไปขอชุดชั้นในของน้องแตงโมที่ใช้แล้ว แล้วเขาจะโอนตังค์ให้ น้องแตงโมก็ให้ไป ได้ทางนั้นก็โอนตังมาแต่หลังจากนั้นมันมีขออย่างนู่นนี่นั่นนู้นเยอะแยะไปหมดผมไม่พูดแล้วผมพูดแต่เรื่องนี้ เดี๋ยวเรื่องนี้ถ้าออกโหนกระแสจริงๆนะครับผมจะต้องเชิญทนายแมนทนายแมนเนี่ยเป็น นักเรียนศิษย์เก่าโรงเรียนสูงหลาวิทยาลัยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจบเนติบัณฑิต เป็นทนายความนะครับ เป็นทนายประจำครอบครัวใจถึงพึ่งได้ เป็นทนายให้ผมในหลายต่อหลายเรื่อง น้องน้องทนายแมนเป็นคนทำคดีให้กับคุณแตงโมในเรื่องนี้ ผมพูดแค่ตรงนี้นะ คือน้องเนี่ย ตอนนั้นผมเป็นสสอยู่ด้วย น้องแตงโมคงไว้ใจผม และรักเคารพผมถึงกล้าเอาเรื่องพวกนี้มาปรึกษาผม ส่วนรูปที่เขาส่งมาเนี่ย มันก็ไม่มีรูปไม่มีรูปเปลือยนะครับมีแต่รูปที่ว่าชุดอะไรที่น้องส่งไปให้ไอ้ไอ้คน โรคจิตคนนั้นอะ เพื่อแลกกับเงินน่ะ เท่านั้นเอง นะครับไม่มีข้อความไหนเลยที่ผมบอกว่า ผมขอภาพโป๊เปลือยของน้องแตงโม คุณสนธิและ manager คุณต้องรับผิดชอบเพราะคุณทำให้คนในสังคมเข้าใจว่าเป็นผม เข้าใจว่าเป็นผมครอบครัวผมอับอายเสื่อมเสียผมเสื่อมเสียผมอับอายลูกผมอับอาย
แล้วขอของอมรินทร์ออนไลน์
ใช่ น้อง คุณอาณาแฟนผมก็อับอาย สมาชิกครอบครัวใจถึงเพิ่งได้ผม สามแสนกว่าคนก็อับอาย เขาเข้าใจกว่าเชื่อไปแล้ว ผมว่าควรจะเปลี่ยนนะ คุยทุกเรื่องกับสนธิเปลี่ยนเป็นคุยเพ้อเจ้อกับสนธิ นะครับ ยุคนั้นนะตัวตึงๆลูกหลานนักการเมืองอ่ะหรือเป็นนักการเมืองด้วยทั้งคือทั้งบ้านผมก็มีไม่กี่บ้านหรอก บ้านผมก็ไม่ไม่หย่อนนะตึงหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ไม่ได้หย่อน
พูดถึงพวกเพจด้วย
แล้วมีเพจอีกหลายเพจนะเอาไปลงไปจั่วหัวเนี่ย แล้วคนก็เข้ามาเข้าใจว่าเป็นผมก็เพราะคุณสนธิกับเพจ manager เนี่ย ผมให้ทนาย ทีมกฎหมายบ้านผมดูอยู่นะครับอันไหนหมิ่นประมาทผมขอปกป้องสิทธิ์ของผมนะ ปกป้องสิทธิ์ของผมนะครับ ถ้าคุณรู้ว่าใครเนี่ย นักการเมืองคนไหนไปขอภาพโป๊เปลือยน้องแตงโมคุณเปิดเผยมาเลยคุณมาพูดคลุมเครืออย่างนี้ แล้วมีวลีมึงรู้ไหมกูลูกใครมึงรู้ไหมพ่อกูเป็นใครซึ่งคนส่วนใหญ่ในอดีตอะเด็กปัจจุบันเนี่ยจะไม่รู้ คนอายุสามสิบอัพขึ้นไปน่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยอายุเท่าไหร่ก็ สูงวัยเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นผมอะ
พูดถึงพวกเพจ
ไอ้เพจพวกนี้อีก The In อะไร Insight เหรอ เพราะความหื่นมันไม่เข้าใครออกใครเมื่อลุงสนธิเล่าในไลฟ์สดเมื่อเช้านี้ว่ามีความข้อความถึงแตงโมมีนักการเมืองสุดหื่นเจ้าของประโยคมึงรู้เปล่าว่าพ่อกูคือใครขนาดตัวมันเองยังไม่รู้เลยส่งข้อความขอให้แตงโมส่งรูปแก้ผ้ามาให้ดูด้วยอ่ะ ไปลบซะ เอาไม่ต้องลบก็ได้รับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำแล้วกัน
พวกคอมเมนต์
พวกคอมเมนต์ด้วยนะแล้วเพจนี้ด้วยนะ ผมให้ทนายฝ่ายกฎหมายของบ้านผมดูอยู่นะครับ ถ้าพูดคำว่ามึงรู้เปล่าว่าพ่อกูคือใคร มึงรู้ไหมกูลูกใคร ซึ่งผมไม่เคยพูด ซึ่งผมไม่เคยพูดแต่พอพูดประโยคนี้ออกมาคนก็เข้าใจว่าเป็นบ้านผม เพราะสื่อเลวสื่อชั่วสื่ออัปรีจันไรในอดีตบางคนบางสำนักมันยัดเยียดข้อความนี้ให้กับผมตราหน้าผมมาจนถึงทุกวันนี้ ผมไม่เคยคิดเลยว่าคุณสนธิ จะเป็นคนจันอับแบบพวกเขาด้วย ไปเชื่อไอ้บัง ให้บังปั่นหัวเล่นนี่ไม่รู้เลยไอ้บังมันจอมลวงโลกมันหนีคดีไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ต้องโทษคนที่ขายมือถือแตงโมไปให้บังนะ ผมไม่รู้ใครทำอ่ะ เร็วมาก ตอนนั้นก็ผ้าผ้าเปื้อนเลือดผ้าเช็ดโรตีอะไรก็ไม่รู้ ผมก็อยากทวงความยุติธรรมให้น้องครับแต่ผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ผมไม่ได้อยู่บนเรือผมก็เป็นผู้เสพข่าวเหมือนพี่น้องประชาชนทั่วๆไปนะครับ มันจะออกทะเลลอยกันไปใหญ่แล้วนะมีหลักฐานเด็ดมีหลักฐานเด็ดทุกวัน เปิดสักที ถ้ามีหลักฐานเด็ดอย่างนี้หาข่าวเก่งหา หลักฐานเก่งอย่างนี้คุณสนธิน่าจะไปตามคนที่ยิงสนธิได้แล้วนะว่าใครยิงนะ ตั้งกี่ปีแล้ววะ โชคดีรอดตายเพราะ ดวงดีหรือพุทธคุณพระในคอคุ้มครองก็ไม่รู้แต่ผมยังเห็นมีจตุคามอยู่รุ่นที่เขาสร้างคุณสร้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปโฆษณาขายจตุคามต่ออีก เออ คุณสนธิ คุณยังมาเป็นศูนย์กลางของจักรวาลคนเดียวในประเทศไทย มันได้เหรอ คนอื่นชั่วหมดเลวหมด คุณถูกคุณเทศฉลาดอยู่คนเดียว รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องใครยิงคุณคุณยังไม่รู้เลยหรือรู้แล้วคุณทำไมไม่พูดอ่ะ ผมนี่เคยรักเคารพลุงทิมากนะแต่ตอนหลังๆหลายปีหลังนี่เพี้ยนจัด ผมมองลุงคือลุงนะแต่ลุงเคยมองผมผมเป็นลูกหลานหรือเปล่า ลุงมาแขวะคุณพ่อผมแขวะผมตลอดเลย เออลุงลุงทิกับเพื่อนกับพ่อผมเนี่ยเป็นเพื่อนกัน เคยรักกันมากแล้วมางอนอะไรกันผมไม่รู้หรอก นี่ก็พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยให้เงินพ่อผมห้าร้อยล้านพันล้านทำพรรคการเมืองพ่อผมแจ้งความหมิ่นประมาทเนี่ยต้องมาเป็นผู้ต้องหาพิมพ์ลายนิ้วมือที่สน.แสมดำเนี่ยนี่แค้นเรื่องนี้หรือเปล่า เลยมาพานผมเนี่ย ถ้าลุงถ้าคุณสนธิไม่ได้พูดถึงผมเนี่ยคุณสนธิต้องมาพูดว่าคุณหมายถึงใคร เพราะคุณจั่วหัวอย่างนั้นแล้ว manager ของคุณเอาเงาผมไปลงอ่ะ ใครเห็นเงาผมก็รู้อ่ะ เฮ้ยผมเสื่อมเสียผมเสียหาย ผมเป็นคนมีชื่อเสียง ครอบครัวผมเป็นนักการเมืองคุณพ่อผมมีชื่อเสียงคุณอาผมมีชื่อเสียงผมก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง คุณสนธิอายุขนาดนี้แล้วอยู่ให้เด็กรุ่นหลังเคารพนะครับ อย่ามาเสียคน ซึ่งก็เสียมาหลายรอบแล้วนะ รอบนี้อย่ามาเสียคนเพราะไอ้บังแจ็คอุปโลกหลอกอีกเลย แล้วนะ ในแชทที่ผมคุยกับน้องแตงโมเนี่ย ผมถามจริงคุณได้มาเนี่ยรูปผมเนี่ยในแชทผมรูปมันยังหมดอายุของแตงโมก็ต้องหมดอายุในโทรศัพท์คุณเห็นรูปได้ยังไง <coughs> คุณเห็นรูปไหมว่าคุณกู้มาแล้วคุณทำได้เหรอหรือคุณไปเห็นหลักฐานทางคดีดีไหนกูกู้ถ้ากู้มาแล้วเปิดเผยเลยว่าผมคุยอะไรกับน้อง เอารูปมาโชว์เลย อย่าทำคลุมเครืออย่างนี้ ผมเสียหาย ต้องขอประทานอภัยผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับที่ผมเสียงดังนะครับ ท่านลองเป็นผมท่านลองมาเป็นหัวอกอย่างผมมั่งดิ ลูกๆผมก็โตแล้วนะ เขาจะอับอายไหมอ่ะถ้าพ่อบ้ากามเนี่ย ก็มีคนบอกผมนะ ว่าบ้านใครคนหนึ่งอะอยู่เซฟเฮาส์นู่นน่ะซอยสุโขทัยซอยราชวิถีอ่ะ สมัยก่อนต้องให้แม่เล้านะเปิดอัลบั้มรูปผู้หญิงชี้ชี้ชี้คนในวงการบันเทิงอ่ะต้องเสพ หลังอาหารทุกวันเพื่อปัญญายุวัฒนะ เขาลือว่าเป็นลุงสนธิผมยังไม่เชื่อเลย ขอบคุณนะครับที่ตักเตือนให้ใจเย็นนะครับแต่คุณลองมาเป็นผมบ้างนะครับ ลองมาเอาใจเขาใจเราสิ ใจเย็นลองเป็นผมมั่งไหมล่ะลองเป็นผมไหมล่ะ เรื่องทุเรศแบบนี้มันน่าอายนะ มีเรื่องชกต่อยทะเลาะวิวาทเนี่ยมันก็เสียชื่อเสียงวงตระกูลอยู่แล้ว แต่มันยังไม่ทุเรศเท่าไอ้เรื่องบ้ากามนะครับ ไปเชื่อไอ้บางแจ็คปะโถ ว้าย หมดลายแล้ว เห็นลายบนตัวนึกว่าเสือ ที่ไหนได้แมวแมว แมว ใครที่จะคอมเมนต์ถึงผมนะพาดพิงถึงผมนะ มีเยอะ บางคนบอกเป็นนักการเมืองผมสอบตกนะตอนนี้แต่โอเคถามว่าเป็นนักการเมืองอยู่ยังเป็นอยู่ แต่ไม่มีตำแหน่งแห่งหนอะไร ต้องยอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นยอมรับครับคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ถ้าคำด่าทอเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีผมรับไม่ได้ ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งผมต้องปกป้องสิทธิ์ของผม เพจต่างๆนะใครที่มาทำให้จั่วหัวแล้วเรียกทัวร์มาลงผมเนี่ย ผมจะให้ฝ่ายกฎหมายผมดูนะฟ้องได้ผมฟ้องนะครับ ข้อความคอมเมนต์ที่คนมา กล่าวร้ายให้โทษผมเนี่ย เพราะฟังแค่ หัวเรื่องจากคุณสนธิแล้วก็ ไอ จี หรือเพจของ manager มาเนี่ย แล้วโยงมาที่ผมเนี่ย ผมขออนุญาตปกป้องสิทธิ์ของผมนะครับ มีอะไรใครจะถามอะไรผมไหม ขออนุญาตนะครับที่เมื่อกี้พูดเสียงดัง แล้วก็ ไปพูดคำหยาบผมว่ากูมาทีนึงที่บอกว่าจะเอาจะเอาไลน์จากลูกน้องนะครับเพราะว่ามันมันขาดตอนก็ถ้าพูดไม่เพราะขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับทุกๆท่านนะครับนะครับ